ครับผมมื้อนี้นะครับก็ได้เป็นออกงานอีกมื้อหนึงนะครับผม บูม นะครับมื้อนี้ออกบูม 32A ครับผมเป็นคล้ายๆเครนนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันหน้างานครับผม นะครับตอนนี้ก็ได้มาฮอด หน้างานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดหน้างาน เป็นเทรอเสาครับผม เดี๋ยว นะครับ วันนี้ออกมาชุด บูม 32A ครับผมคล้ายๆเครนครับ มื้อนี้เท นะครับผม อยู่ไอคอนสยามครับ สูงอยู่เด้นี่ เทรอเสา อยู่200กว่าคิวครับ200คิว230คิวครับผม บูม 32A จักหน่อยนะครับผมก็สิพา ไปดูการทำงานของเจ้าบูม 32A ตัวนี้นะครับ ว่ามันเฮ็ดงานจั่งใด เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งตอนมันทำงานตอนยืดแขนเครนครับ เขา สิสร้างห้างว่าซั่นครับผม พิกัด ไอคอนสยามครับ นี่ครับผมเป็นการยิง ครับ การยิงปูน หัวหน้าคุม control ครับผมโอเค ยิงกลางคืนครับผม นี่แหละครับ ความสามารถของ เจ้าบูม 23A ของทีมงาน คอนกรีต บดคอนกรีตทรายครับ ทีมงานหลงทีป คอนกรีตปั๊ม คุมเครื่องครับผม มา อีก ครับเป็นอันว่าวันนี้ เสร็จเรียบร้อย ครับผมคอนกรีตทรายยินดีบริการครับ ยิงปั๊มคอนกรีต เสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือแต่เก็บปั๊ม ไปที่ใหม่ต่อครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ